はい、今日もお天気がいいですね。วันนี้ อากาศดีมากๆอีกแล้ว ลมก็ไม่แรง ก็เลยกะว่า จะไปเดินเล่นแล้วก็ กินอาหารกลางวันกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ ร้านอาหารหลายร้านก็ เรียกอะไร ยกเลิกกิจการกันไป ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปกินช่วยชาติซะหน่อย ดูซิว่าวันนี้เราจะไปกินอะไรกันดีนะ อากาศดีจังเลย บนภูเขายังมีหิมะ ตกอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าแถวนี้ไม่มีแล้วแถวบ้าน อันนี้โอตาวาระบ้านนาของเรา สูดอากาศให้ชื่นใจ นี่ร้านแรกที่เจ๊งไปแล้วครับ ยังไม่ได้ไปกินเลยสักครั้งหนึ่ง เรามาช่วยไม่ทัน ร้านอาหารจีนนั่นเอง นี่ ร้านที่สวยๆที่เห็นตรงนี้ก็คือ เจ๊งไปแล้วเหมือนกัน ตอนแรกจะไป ลองกินดูสักหน่อยสุดท้ายก็ยังไม่ได้ไปสักที มาคราวนี้ปิดร้านไปแล้วค่ะ เป็นเรียกว่าคิซาเต็นนะคะ หรือว่าเป็นคาเฟ่ แบบดั้งเดิมดั้งเดิมของญี่ปุ่น ชื่อ ชาระ ลาก่อน ยังไม่ได้ไปกินกันเลย อู้วันนี้รถเยอะจังนะคะ สงสัยเป็นเพราะ อากาศดีคนก็เลยอยากออกไปข้างนอกกัน แต่ว่าส่วนใหญ่คนต่างจังหวัดญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยเดินแหละ เขาจะชอบ นั่งรถ ไปใกล้ๆก็นั่งรถ แต่เราคิดว่าอากาศดีๆเราต้องออกมาเดิน บายบายชาลา今日は何を食べたいんですか？อู้ฟ้าใสไหม อะไรนะ Tonkatsu เหรอ ได้ Tonkatsu วันนี้จะไปกิน Tonkatsu กัน แฟชั่นยุคโควิด ใส่แว่นดำคนเดียวในเมือง Tonkatsu หรือข้าวหมูทอดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยดีกว่า เจอแล้วร้านของเรา ชื่อร้าน Tonkun นี่เดินเข้าไปอย่างนี้ เขาบอกว่าเดินเข้าไปนิดเดียว Tonkun ก็หมายถึงคุณหมูอะไรเงี้ยนะคะ อยู่ไหนนะ แล้ว เดินเข้ามานิดเดียวค่ะก็เจอร้าน Tonkatsu Tonkun กลางทุ่ง เหมือนจะคนเยอะเลย รีบเข้าไปดีกว่าเนาะ ตามสไตล์นะคะ เขาจะรับออเดอร์ก่อนแล้วก็ค่อยไปทอดทีละแผ่นทีละแผ่นมันก็จะ นานหน่อย ตอนนี้คือคิดว่าร้านนี้ไม่เจ๊งแน่นอนเพราะว่า คนเข้ามาตลอดเลย ถือว่าแน่นร้านแล้ว รอต่อไป มาแล้ว รอตั้งนานเอ้า นี่ ราดซอสไปก่อน え、ドレッシングはサラダのドレッシングはいらない。
ドレッシング
うん。かけないの？うん。กะหล่ำปีกองใหญ่ๆ แล้วก็มีซุปมิโซะนะคะ แล้วก็นี่เป็น ไดกงหัวไชเท้า
大根おろし。
เอาไว้ให้แบบว่าแก้เลี่ยนเวลากินของมันอะไรเงี้ยนะ กินเลยนะนะ อิตาดากิมา กินอิ่มแล้วเราก็มาเดินเล่นกันดีกว่า ดูดอกไม้ซากุระร่วงหมดแล้วอะ ที่เห็นนี่คือซากุระที่ ออกใบแล้วนะคะ ดอกเริ่มหายไป ยังเหลืออยู่เล็กน้อย ปลิวร่วงอย่างนี้ ซากุระฟูบุกิเดชะ ฟ้าสวยจริงๆ เดี๋ยวไว้วันหลังพาไป กินร้านอื่นๆอีกนะคะ ส่วนวันนี้เนื่องจากอิ่มมาก ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย